ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวโมดูลนะครับ ultrasonic 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะวัดทั้งหมด 3 ช่องก็คือ Channel 1 Channel 2 Channel 3 นะครับ แล้วก็ยังมี LED นะครับ บอกด้วยว่าใกล้หรือไกลนะครับ ใกล้ ใช้สำหรับตอนที่มันจะชนกำแพง นะครับ ตอนที่มันจะชนกำแพงจะได้บอกให้เรารู้ว่าโอเค มันจะชนกำแพงจะได้หลบหนีนะครับ ถ้าไกลก็หมายความว่า ไกลแค่ไหนล่ะ ก็หมายความว่ามันเป็นกำแพงนะครับ มันยังไม่ใช่ทางแยก ถ้ามันไกลกว่านั้นนะครับ มันก็จะ active ขึ้นมาบอกว่าเป็นทางแยก นะครับ ในที่นี้ ทำหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมบอกเนี้ยคือทำหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะวัดระยะทางได้นะครับ แต่ละช่องก็จะวัดได้นะครับ โมดูลแบบนี้ผมไม่เคยเห็นว่ามีใครเขาขายกันนะครับ มีที่ผมที่เดียวนะครับ ตัวนี้อันนี้ช่อง 3 นะครับ มี output ออกนะครับ เป็น RS22 นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ต่อไฟครับ ไฟบวก 5 โวลต์ แล้วก็ ground นะครับ แค่นี้เองครับผม มันก็พร้อมจะใช้งานแล้วนะครับ หน้าจอก็เป็น backlight นะครับ สว่างด้วยนะครับ แล้วก็เป็น ultrasonic นะครับ รูปแบบการสัญญาณที่ออกมานะครับ ผมทำขึ้นมา อยู่ประมาณ 4 รูปแบบ แต่ว่าจริงๆก็ใช้จริงๆอ่ะ ก็มี 2 รูปแบบก็คือ รูปแบบที่ 1 ก็คือ RS22 นะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือ เป็นลักษณะคล้ายๆ I2C นะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับ ที่ผมทำมาคือแบบ 8 บิตนะครับ เราสามารถที่จะเลือกช่องที่จะอ่านได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันมีรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบที่ 4 คือมันจะเช็คนะครับว่าเป็นทางแยก หรือเป็นกำแพงหรือใกล้กำแพง นะครับ จริงๆแล้วรูปแบบที่4เนี่ยใช้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำหุ่นยนต์สำรวจ หุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตหุ่นยนต์วิ่งเข้าไปในห้องและให้ออกจากห้อง นะครับ หรือหุ่นยนต์ให้มันรู้เรื่องสิ่งกีดขวางเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว มันต้องใช้โหมดที่ 4 นี้นั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวหุ่นยนต์ที่ออกจากเขาวงกตรุ่นใหม่นะครับ ก็จะใช้โมดูลตัวนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำอะไรเยอะแยะนะครับ หุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตหุ่นยนต์สำรวจนะครับ จบที่ตัวนี้เลยครับผม นะครับ หรือจะใช้หุ่นยนต์ซูโม่หรือหุ่นยนต์ต่อสู้หุ่นยนต์อากาศยาน หุ่นยนต์กู้ภัยใช้ตัวนี้ได้ทั้งหมดครับ นะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ต่อแค่ไฟบวกไฟลบแค่นั้นเอง แล้วก็มี output ออกมานะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้เนี่ยแลกไฟติดด้วยเห็นไหมครับ มันจะมี LED ติดอยู่นะครับ คือเข้าไปใกล้ นะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ